โอ้ยจำพ่อยางเขาเขาจึงเอายางเขาออกมา
อืม อืม
อืม
นี่บอกเข้ากำ
แม่นกินได้ไหม
อืมเข้าสตรอเบอรี่
เหมือนพ่อค่อยเลยเลย
อืม
เหมือนกันเลย
อืมเดี๋ยวยังแล้วตายแล้วบ่
โอ้บ่เหลือแล้ว
ตายเร็วแท้ อยู่แล้วจะปี
แปดสิบถ้าไล่แล้วก็เก้าสิบปลายแล้วพ่อเอ้ย
โอ้ยมันก็สมควรแล้ว
<laughs> เจ้าก็สิบ่เหลือคือกันแล้วพ่อ
แม่นเฮาก็คือกัน
เจ้าว่าฉันสิเหลือบ่
พ่อเท่าไหร่แล้วล่ะตอนเนี้ย
หกสิบเจ็ด
หกสิบเจ็ดหกสิบแปดแล้วเนี่ยหกสิบเจ็ด
นั่น เออ
คนนี่อย่างนี้
เฒ่าก็โอยอิหยังก็
เราก็ปูดู
นั่งก็โอยยืนก็โอยแล้วบัดนี้
อืมจักซื่อๆอยู่ได้ล่ะ
บ่โอ้แม่คำใสว่าโอ้ยเจ้าคือทนแท้
เบิดเมือง
อ๋อตลอดเด้อ
เออเจ้าฟื้นคือทนแท้ฮะจมให้อยู่คู่มือก็คือทนแท้
อันบ่มีพอฟื้นน่ะ
ยิง
เก้าเลย
ฮะ
ใจก็บ่ได้เนาะ
ฮะ
อันอันพี่น้องทั้งแม่น่ะเก้าสิบสามเลย
โอ
บ่
้
อืม
คือทนเด้
เออ
ฮะ
คนและลูกหนีเบิด
อืมเป็นยังไง
หืม
เป็นไง
บ่มีผู้อยู่นำ
นั่นตาย
อืม
เขาก็หนีล่ะ
บ่
โอ้โหไฟอีพ่อคือคักอะพ่อ
โอ้โห น่าจะเปิดตั้งนาน
เออ
หืม
อืม
งามเลยอ่ะ
อืม
เออถ่ายปุ๊บนี่สวยเลยอ่ะ
นี่ยังใส่แมงดาบ่ล่ะ
โอ้ไฟพ่อคือใครพ่อ
ไป บ่บ่ได้ใช้
หูขาวจั่วเลยอ่ะ
มันกินน้ำยาบ่
ฮะ
หืม
งามอีหลีไฟแก
เอาเจ้ไลฟ์สดไว้เหรอเนี่ย
ใช่นั่นไก่ไลฟ์สดไม่ได้ทำคลิป
โอ้คัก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 โอ้เจอไม่ธรรมดานะร้อยสี่สิบเอ็ดสี่ร้อยสี่สิบสี่ไลค์ละ
โอ้
ยายฮันนี่ยังแพ้เลย
แล้วเว้าทางภาษาไทยเว้าทางภาษา
แพ้เหรอ
เออมาแรงนะเจย
ลาว
อืม
ยายฮันนี่ยังห้าหกสิบ
อืมก็เพิ่งขึ้นเนาะขึ้นตำลังเจ้
ไหนของพี่อันนี้เครื่องไหน
นี่ไง
เนี่ย
เออ
ฮะ
เนี่ย
อืม
อืมแพ้แพ้แพ้ราบคาบเลย
แพ้ แพ้เตอร์
กลับกลับยายฮันนี่กลับ
หาเตอร์บ่
เออเจยบ่ต้องกลับเจย
งานก็เลย อืม
อุ้ยบ่กลับบ่ได้เว้ยบ่มีคนส่งกาแฟเว้ย
นั่นก็ลังจะว่าเลย
เสียเสียเมื่อแล้วบ่นี่เจ้าสิส่งให้ไผกิน
แม่นเนาะ
เอ อตื่นเช้ามาเจ้าต้องคั่นมือเลยส่งกาแฟส่งกาแฟเอ้ยส่งให้ไผวะมัน
อืม อ่า อืม
พอฟื้นแล้วมากินกาแฟได้พอฟื้นแล้ว
คลิปนี้ฝากแค่นี้นะคะ
ฮะ
อย่าลืมติดตามของที
เมื่อเช้านี้ลุงพลย่างมากินข้าวพี่บ่
พี สกินนะคะไม่จะเป็นครีมอาบน้ำเจลล้างหน้าเซรั่ม
แมนเฮ้ย
แม่นเมื่อเช้าเนี่ย
ครีมบำรุงใบหน้าน้ำดื่มผลไม้ซีบู
มื้อเช้า
อืม
ทันค่ะบิวต้าแต่ชง
มื้อ
ที พี คอฟฟี่
มื้อ
ที พี
เมื่อเช้า
เช้าหรือมื้อวานนี่
โกโก้
เมื่อเช้า
สบู่ปริจิตนาคาราชนะคะ
มันยังคาบกึบ
เมื่อเช้า
สบู่ฮันนี่โซฟครีมกันแดด
เลยเจ้า
เมื่อวานนี้เฮาหามตะแคร่
อย่าลืมนะคะทีพี
คือบ่จี้
เด้
ที่ Official เบอร์โทรศัพท์ศูนย์เก้าสองเจ็ดเก้าเจ็ดห้าสองหกบอกผ่านช่องพิราวัน
อืม
เพิ่นกินนั่นกาแฟที่พี่เมื่อเช้าเนี่ยถือมาพี่บ่
ชาแนลหรือว่าเป็นเพื่อนทุกช่องได้นะคะ อย่าลืมไปดูคลิปย้อนหลังนะคะไม่พลาดหลังพิราวัน
จักจื่อบ่ได้เหรอ
ชื่อได้
ผมนี่สับ
ชาแนลด้วยนะคะ
เหรอเจ้าเป็นคนส่ง
ที
ไปวัด
ผม
พี
ก็ปิ้ง
ขอบคุณ
สับสนล่ะยาย
ไก่ก็
ท่านที่มีเมตตาอย่าง
อืม
บ่แม่นบ่แม่นว่ามื้อเช้าบ่ได้มามื้อวาน
สูงนะคะสวัสดีค่ะ
นี่ดิไม่ยังอัน
มื้อวาน
เมื่อวานเฮายกตะแคร่
นี่หยังคือเบาแท้บ่
บ่ว่านบ่ว่านไป มื้อนี้เราย่างมาเราลวงไปพุ่นเลย
อืม
อีหลี
ลวงแล้วขึ้นรถเลย
เออลวงไปพุ่นเลย
แล้วเมื่อยแล้วเมื่อวานเอ่อมื้อเช้านี่เห็นแล้วย่างมา
ก็ย่างเลยย่างมันนี่เนาะฟัง
ย่างมาหาเจ้านั่นละซองเบิ่งอยู่
อืม อืม ย่างมากินกาแฟ
บ่เห็นไผ
มาหาน้ำฮ้อน
อืม
เฮ้อ มีผู้สาวผู้บ่าวคุยกันอยู่ทางพุ่นบ่นี่
จ้า
ไปก่อนนะบ่นี่
อืม
ไปชวนล่ามากินข้าวเรื่องผู้บ่าวเหรอ
เออมันน่ากิน
เออไปเรียกมากินข้าวเนาะ
ทอดอยู่แล้วลุงพันธุ์
อืม
เฮ็ดบาปอยู่แล้ว
อยู่นะหันแบบบ่มาเห
คนไทยคลิปอยู่เด้
ยายยาย
รอ
ยายมากินข้าวเร็ว ตาพันมากินข้าวตาพัน
เราบ่อยากหรอกเราบ่ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยังมันบ่หิว
นี่มาบ่มาบ่มาสิไปดับไฟได้นี่
น้องพันแล้วเราไปกินข้าว
มาแม่
ลุงจิมจะเรียกเขามากินข้าวจะได้มีคนเข้าช่องทำคลิปไง
เราเฮ็ดเด้
ไม่เราลงพันเมื่อวานนี้แกไม่กินข้าวเลย
อืม
วันนี้เราเพิ่งกินข้าวกัน
วันนี้ดีขึ้นหน่อย
ไปทุกท่านเราไปหา
กินข้าว
หา นางแบบคนสวยก่อนนะครับ
ไปหาแสงเลย
ไปหา
เอาไปไหม
เรา เราได้แสงทางนี้แล้วก็ไปหาแสงทางนี้เอามาแล้วมาแล้วมาแล้ว มามามา โอ้ยมีใครคุยกันตรงนู้นทุกท่าน
มันอุ่นแล้วแล้วมันเหนียวเนาะ เหนียวก็มี
อุ่นแล้วบ่น่ะ
อุ่นแล้วก็เหนียวก็มีแข็งก็มี
เขาอันนี้มาได้ไส
ขับพี่นวัด
คุณอนุวัฒน์
เขากำ
อืม
มันเด้ซื้ออยู่หั่นเนาะ
อืม อืม
ลงซื้อค่ะ
เห็นแล้วเขาเขียนไว้ข้าวกำ
บ่
ข้าวเมอรี่
บ่
ข้าวเหนียว
หนู
ข้าวเจ้า
อะไรไปเรื่อย
อืม
ลงสีทั้งขวามือเข้าไป
บ่
เลยสะพาน ว่าแม่นบ่ฮอดแล้วบ่สะพานเออเลยสะพานไปแล้ว
ในอัน ในบ้านเช่าเหรอวะ
หืม
อันบ่
เออทักบัดติดบ้านเช่าล่ะ
อันบ่ เออเจ้าของบ้านเช่าอืม
มาทางเฮาเนี่ย เอาเจ้าของร้านเช่าบ่น่ะ
รู้ อืมแม่น ถึงในเพื่อนเพิ่นทักพรมนะ
อืม
อืมทักพรมกวักถือกวักถือ โรงงานทักพรมหมายพรม
ยำหลายก็มีค่ะ
เมื่อยเมื่อยก็เช้า
เดี๋ยวเขาจำเหรอ
อืม กินข้าวนี่แหละ
มันบอกว่าหมอเขามา
ไหนบอกครับ
หืม ไปก็
เราไปหุงข้าวกันเด้อ
ตัวไหน
อันนี้อันนี้
ไม่ได้
สี่ทุ่มก็บ่ได้กินดอกเฮ็ดคลิปอยู่
เอาเนี่ยว่าถ้ากินมื้ออื่นเช้าเขาเขาแรงนะ บอกมัน
มันได้คลิปบ่ อร่อยหลาย
อันนี้เฮ็ดอยู่หั่น
ไอ้สมอนนั่น
ไม่ได้บ่
ยายสมอนทางคุณเป็นสามแม่
มา
แล้วมันไปแล้ว
มันไปแล้วเนาะมาไปหุงข้าวกันเด้อ
ไปแล้ว เมื่อบอกไปอาบน้ำแล้วก็มากินข้าว เขาว่ามัน มาเด้อ เอฟ ซี เด้อกินข้าว หมักถั่วก็แซ่บๆถั่วหวานๆเนาะ
หวานเนาะ อืม
กินได้เยอะกินข้าวมันเบิดได้เยอะ
กินข้าวอึดอยากหยัง
ฮ้อน
ปันใดก็กิน
กินแล้วเยอะอย่างเขาเนาะ
เอาเยอะ
หมักตัวนี่ก็หวานหวาน
ปนกระปูกระปูปนปนกระปูกระปูปน
อืมป่นกระปู
กูมือกินกระปู
อัน เอาบ่กินเบิดผัด อยากกินป่นกระปูแล้วก็ป่นเนื้อก็บ่กินหาอีกบาท
เฮ็ดวันหยังบ่เฮ็ด
อืม เห็ดมาแล้วก็เห็ดกินใหม่เอ๊ะ งอน
บ่เห็นบักปากเปียกับอันกีตาร์นั่นแหละ
เห็น
นี่ใช่
นอนอยู่คือ เพื่อนเฮาไปเมืองจี
บ่นอนอยู่หน้าบ้านน่ะ
อืม
มันบ่อยู่นะ
อืม
หัว มันบ่อยู่มันบ่เคยอยู่เนาะ
อืม อืม
บ่เคยอยู่แน่ ไม่ใช่อันนะ ในบ่อนขังอะเนาะ
โอ้ยมันก็แห่ยำๆมัน
ในบ่อนรั้วเนาะ
มันหองเถอะนะ
แล้วคัน
อืม
คันขังแต่น้อยมันก็ลึง
อืม
อันนี้มันใหญ่ละจะขังมันบ่อยู่
หองโอ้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 
อืม
มันไปขังเลย
อืม
นี่
แล้วก็ปล่อย
นี่นี่
อืมไปอยู่
อิ่มไวแท้อีลุง
โอ้ได้อีกแล้วสิบเอ็ดคลิปพอดีมุมซ้ำเมื่อวานนี้
ว่า
อืม พอละ มื้อนั้นเฮ็ดเช้าเจ็ดคลิป
อืม
บ่ซ้ำเท่าเฮ็ดหกคลิปซัก
อืมอืมแต่มันก็ได้คือเก่านะ มันสะสมเป็นมือใหม่เนาะ
อ่าครับสำหรับคลิปนี้ก็กินข้าวแลงกับหยัง
อืม
โอ้กับต้มไก่นะครับ
อืม
ปนกระปู
<laughs>
เจียว หยังเนาะ
จะมาพริกจะมา
อืมเจียวพริกนะครับ กับข้าวก่ำนะครับ และข้าวไม่ก่ำนะครับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ฝากผลิตภัณฑ์นะครับของเครื่องไม้ทีพีจะกินไม่ว่าจะเป็นทีพีคอฟฟี่ทีพีโกโก้ซีบัคทอนพัดเบต้าคูแกนเจลอาบน้ำเจลล้างหน้าครีมมาลงปีหน้าทีพีสกินเซรั่ม
ของอันนี้ทั้งหมด
โอ้เกือบจะขาด
อืม
อ่านะครับครีมกันแดด
ว่าจะเป็นเปิดไฟไปป่ะนะ
สบู่ฮันนี่โชป
แม่นบอก
เสื้อคอกลมปาริจิตนคราชเสื้อคอปกแขนยาวแขนสั้น
เปิดไฟไว้บ่
เสื้อ
แม่นเหรอวะ
ลุงพลป้าแตนแฟมิลี่เสื้อมนโอม
อืม คนเสียง
สั่งซื้อสั่งหาได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ศูนย์
เออจ้ะ
เก้า สอง เจ็ด เก้าสี่
ไปไว้
เจ็ดห้า สอง หก ศูนย์ เก้า แปด ห้า หกห้าห้าสองหกหกศูนย์หกสามสอง
จากแล้วมันแม่นเฮือนเราอยู่บ่
สี่ สอง ห้า หก สี่ สี่ และ
ลืมเห็นว่านั่นน่ะ
ศูนย์ เก้า สอง สาม เก้า สอง สี่ สี่ ห้า แปด นะครับ ในนามช่อง
เรื่องไหนยังให้เขาไปส่อง
หมวดฟื้นเด้อนะครับ ก็ยังมีผลิตภัณฑ์นะครับที่เคียงข้าง
อยากให้เขาไปส่องแล้วเปิดเจ้าเห็น
ลุงป้ามาตลอดนะครับ ก็จะมีผลิตภัณฑ์
อืม ไป
มาดีพีชใบรัชนีโลทินแซดใบบางมียาสีฟันสมุนไพรเจมเฮิบนะครับ
แม่น ฮะ
ก็แบบเมื่อยมันหลายอันหลายอย่าง
สมุนไพรวังไพร แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเรือรถอนุวัตศูนย์หนึ่งชาแนล แล้วก็ยังมีนะครับอาหารเสริม มิกออยนะครับ เช้า สองเม็ดเย็นสองเม็ดนะครับทำให้ สุขภาพ
เฮ็ดปิดนะ
ร่างกาย แข็งแรง
แม่นอัน
คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
หน้าเฮือนบ่แม่นเปิดไว้บ่